สวัสดีครับ อิตาศักดิ์จัมโบ้มาอีกแล้วครับมื้อนี้ อิตาศักดิ์จัมโบ้คนโก้ประจำซอยมาอีกแล้ว มื้อนี้สิมาเล่าเรื่อง ลุงนึกนะครับ นามสมมุติได้นี่ลุงนึกนี่ ลาวไปใส่เบ็ด ลาวคนมักใส่เบ็ดนะครับ เท่านี้ เบ็ดลาวนี่ เบ็ดที่มันเป็นหลังนะครับ หลังโค้งๆ ไม้ไผ่นะ ไม้ไผ่นะ เอาไปเสียบตามคันไฮ่คันนาอีหยังนะ ลุงนึกนี่ลาวมีพิเศษแบบใด ลาวมีพิเศษแบบว่า คือลาวแปลกจากหมู่แบบว่า เบ็ดลาวนี่มันสิหลายกว่าหมู่ คันแม่นหมู่เอาไป 100 นี่ ลาวก็ต้อง 200 ให้ว่าไปหม่องเดียวกันนี่ บ่มีหม่องเสียบ ลาวเสียบก่อนหมดแล้ว เสียบก่อนหมด คือหมายว่าที่จัดของลาวนะ เบ็ดสาย บัดนี้เบ็ดสาย อันสายยาวๆ อะนะครับ อันล่องตามห้วยตามฮ่องนะ ผมบ่จักชื่อปานใดเด้อ อันนี้มันเป็นหนองสาธารณะ เป็นกุด เขาใส่ชื่อว่ากุด ลุงนึกนี่ลาวไป ลาวก็ไปใส่ มื้อนี้ในที่ผมเล่าอยู่ในนี้ ลาวไปใส่เบ็ดสายนะครับ คนอีสานว่าเพกผ้านะครับ เป็นเพกนะครับ เบ็ดเพกบ่ เบ็ดเพกหรือเบ็ดเพียก เบ็ดเพกเนาะ ไอ้เป็นสายแล้วก็ห้อยเบ็ด คือกันกับห้อยไอ้หลอดไฟฟ้านี่นะ โอ้ย ผมก็บ่จักชื่อปานใดเนาะ ขอโทษหลายๆ คันเว้าบ่ถืกก็ได้ ลาวก็ไปใส่ล่องตามห้วยยาวๆ แล้วครับ ล่องไปตามสุด อันกุดอันนั้นนะ ตอนใส่นี่ก็บ่มีปัญหาดอก มันมีเหตุที่สิเฮ็ดให้เป็นค่ำๆ ตอนประมาณตี 1 ตี 2 ใส่แล้วนี่ครับ ใส่เบ็ดนี่มันต้องตอนดึกๆ เนี่ยต้องยามอีกเทื่อหนึ่งเด้ คันบ่ไปยามบ่ไปจอบนี่มันสิหลุดไปปลานะ ก็ต้องเอาเหยื่อไปเสียบอีกเทื่อหนึ่ง ถ้ามันหลุดมันหล่อนก็เอาไปใส่อีกเทื่อหนึ่ง หรือติดปลาแล้วก็ต้องไปเอาปลาอีกนะต่อไป แต่ลาวไปคนเดียวมื้อนั้นนะ ไปคนเดียวรถ ลาวก็ย่างไปตามลาวนั่นแหละ ล่องน้ำไปผู้เดียวลาวน่ะ เลาะตาม มีต้นไม้ต้นตอก ป่าตงป่าเตย ตามคันไฮ่คันนานะ คนอีสานคันผู้ใดก็ โอ๊ย นึกออกดอกครับ ตามห้วยฮ่องทางภาคอีสานเป็นจั่งใด พอสินึกภาพออก ลาวไปผู้เดียวนี่ ลาวก็ย้านจักหน่อยอยู่ เป็น คันเว้าง่ายๆ ว่าเป็นเย็นๆ เนาะ ไปผู้เดียวเนาะ ลงน้ำนี่ก็อยากคิดๆ อยู่หั่นล่ะไป ทรงสิมีแข่ ทรงสิมีอีหยังละโผล่ขึ้นมา ลาวจับไปใส่เสียบเบ็ดไป เก็บเอาปลาแหน่ ปิดเอาปลาแหน่ ไปฮอดประมาณสักเคิ่งคัน เคิ่งหนองนี่ล่ะ เสียงอันนั้น จักเสียงหยังล่ะครับ พม ลงน้ำ ลาวก็ตั้งใจดีๆ ลาวก็บ่ฟ้าวติงเด้ ลาวก็ได้ คราวหนักหนึ่ง ลาวสาดไฟไปนะครับ หัวแดงฟูขึ้นมาในหลังน้ำ ลาวก็บ่ว่าแนวใดแล้วบาดนี้ครับ ตัดสินใจขึ้นคันหนองทันที แล้วก็ย่างทะไนทะไนทะไนมาบ้านนี่แหละ ย่างไวเนี่ยไป ก็แนวผู้เฒ่าเนาะ ก็สิย่างนั่นหลายก็สิล้มหั้นนะ ย่างเอาเป็นเอาตายแล้วไป ผู้เดียวนั่นนะ จนฮอดบ้านแหละ ลาวว่าบ่คิดว่ามันสิมี ลาวว่าในหนองอันนี้นะ ของว่าบ่ว่ามันสิ เจ้าหนองสิร้ายปานนี้ ลาวเว้านะ หัวแดงขึ้นมาเลยในหลังน้ำนะ นะครับ ตื่นมื้อเช้าลาวก็ โอ้ย เล่าให้หมู่ฟังบ่แม่นธรรมดา หมู่ก็มานั่งฟังเต็มอยู่บาดนี้นะ โอ้ย จักแม่นหยังได้ ลาวเอาเป็นเอาตาย ว้าย บ่ได้เฮ็ดหยังนะ ลาวนะ เล่าแต่เรื่องนี้ละเบิดมื้อมื้อนั้นนะ ลาวย้านอีหลีมื้อนั้นนะ เว้าบ่แล้วบ่ทั่วหลาย ก็เลยหมู่ก็เลยว่า มันเป็นจั่งใดแท้ๆ ว่าซั่น มันเด็กน้อยซั่นดอก โอ้ย ลาวว่าหัวมันแดงส่วนล้านได๋ ลาวว่าหัวมันโผล่ขึ้นหลังน้ำต่ำแล้ว บัดนี้แดง สาดไฟไปเบิ่งนี่ หัวเป็นหนามแดง ลาวเว้านะ คือหงอนพญานาคนี่แหละ ลาวเว้านะ คือหงอนพญานาคนี่แหละ ลาวเว้านะ บ่แม่นธรรมดานะ โผล่ขึ้นหลังน้ำนะ โผล่ขึ้นไปเป็นคืบพุ้น ลาวเว้านะ เว้าบ่แล้วบ่ทั่วหลายเด้อ เด็กน้อยแล้วว่า ปะ เด็กน้อยสองคนไปนำลาว ไปเบิ่งดู ลุงนึก พ่อใหญ่นึก เขาว่าซั่นนะ ไปคือลาวก็ได้ไปนำกัน อยู่หว่างใด ว่าซั่น เด็กน้อยเขาว่า แล้วก็ไปซี้ให้เบิ่งแหละเนาะ ก็ไปสังเกตสังกาอยู่หั่นแหละ ย่างเลาะหม่องลาวใส่เบ็ดนั่นแหละ ลาวพากันหาแหละครับ มันต่ำแล้วเหิงปานใดว่าซั่น มันจั่งขึ้นมา โย ลาวว่า ประมาณจัก 2 นาที 3 นาทีพุ้นแหละลาวว่า 2 นาทีพุ้นละ เขาเลย เด็กน้อยเขาเลยซี้ใส่หน่วยบักเตย บักเตยสุกอะนะครับ บักเตยสุกมันสีแดงเนาะ บ่แม่นอันนี้บ่ ลุงนึกว่าซั่น ว่าพ่อใหญ่นึกว่าซั่น แม่นลาวว่า <laughs> อันบักเตยนะครับ บักเตยอันที่มันนั่นสุกแล้วมันหยวดบึ้มลงไปหั่นนะ มันหลุดลงไปเนี่ย มันเปื่อยว่าต่อไป มันหักไปประจบ ประสบพอดีว่าเถาะ กับลาวย่างไปฮอดหม่องนั่นน่ะ มันบักเตยเนาะ มันกำลังหนักอยู่แม่นบ่ มันสุกง่อมแล้วมันก็สิลงไปก็นานพอสมควรนั่นแหละเนาะ น้ำก็เลิกแน่ มันก็เพื่อมันสิลอยขึ้นมา ย่อ มันก็โดนเติบคือลาวว่าแหละ มันขึ้นมา มันวึบขึ้นมา มันก็หงอนบักใหญ่หั้นนะครับ ปานพญานาคคือว่าแหละ ก็จั่งว่า เอ้า จั่งใดก็เทื่อหน้าก็รอบคอบก็แล้วกัน บ่ได้ว่าแต่พ่อใหญ่นึกหรือลุงนึกล่ะเนาะ อันผู้อื่นก็ให้เบิ่งคักๆ ซะก่อนเด้ อันสิฟ้าวตัดสินใจแต่ว่าพญานาคอย่างเดียวบ่แม่นครับ หรือว่าว่าแต่เจ้าหนองอย่างเดียว บางเทื่อมันเป็นอาจสิเป็นบักเตยคือของลาวนี่ก็ได้ บักเตยสุกอะนะ บักเตยหนามอะนะ <laughs> เอาส่ำนี้ครับ เรื่องนี้ครับ ต่อไปฟังเรื่องต่อไปก็แล้วกัน เดี๋ยวผมสิมาเล่าสู่ฟังเด้อ มาเล่าสู่ฟังอีกนะครับ หาเรื่องมาเล่าสู่ฟังอีก ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้แน่นะครับ ในช่องยูทูบเนาะ ศักดิ์ทรงพลโดนใจเด้อ ช่องนะครับ เอาส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
กดซับสไครบ์ ติดตามคลิปใหม่ ช่องโดนใจด้วยครับ